นะเรื่องของ Messari นะฮะ Messari สองพันยี่สิบสี่ ออกมาประกาศแยกตัวกับ SEC เราจะเห็นเรื่องของ Messari เป็นบริษัทที่ทำพวก Crypto Report นะหลายคนไม่รู้จัก Crypto Report ทุกปีเนี่ยมันจะออกมาช่วงประมาณเดือน November นะเดือน สิบเอ็ด เนี่ยคุณไปดูได้ เขาก็จะพูดถึงทิศทางคริปโตภาพใหญ่ภาพรวมทั้ง Bitcoin ทั้ง Altcoin ทั้ง Regulatory ว่ามุมมองเขาเนี่ยในปีข้างหน้าเนี่ย สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก จะเป็นยังไงแกก็จะพูดไปเป็นปีๆช่วงประมาณเดือน สิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาแล้วนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ย Messari เนี่ยมีการทำงานร่วมกับกลตอย่างจริงจังนะแกก็จะรู้เรื่องนู่นนี่นั่นนะกลตแกก็จงจะแชร์ข้อมูลกันนะครับแต่ล่าสุดครับ Messari แกบอกว่าแกไม่เอาแล้วนะครับแก stand against กลตแล้วแกก็เห็นแนวทางหรือ approach ของกลตที่มุ่งเน้นเรื่องของการไปทำลายมากกว่าการไปช่วยสนับสนุนบางประโยคนี่ก็เจ็บแสบเหมือนกันนะแกบอกว่าแกไม่เห็นเรื่องของความช่วยเหลือหรือความห่วงใยนักลงทุนแบบที่กลตพูดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นเรื่องของหน่วยงานข้างนอกที่แก้ไขเรื่องต่างๆให้กับนักลงทุนได้ยังได้ดีกว่ากลตซะด้วยซ้ำนะยกตัวอย่างเช่น Mount Gox เนี่ยเขาก็แก้ของเขาเองแล้วเขาก็คืนเงินให้ลูกค้า เอฟ ที เอ็กซ์ Genesis อะไรต่างๆนะครับก็ต้องรวมตัวกันแก้เองนะไม่ใช่กลตกลตไม่เห็นจะมาช่วยอะไรเลยนะครับแล้วก็มองว่าแกรี่เกนเซอร์เนี่ยแนวทางไม่ค่อยถูกนะครับงั้นหลังจากนี้แยกกันเดินคงไม่ได้มีแผนอะไรร่วมกับกลตมากมายนักแล้วนะครับเป็นทิศทางที่ค่อนข้างแปลกนะคนทำงานร่วมกันสักพักในปกติเนี่ยมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยมันต้องรักษามารยาทกันเนาะเป็น partner กันแล้วมันแต่งงานกันแล้วอะถ้ามันไม่ได้หนักอะไรมากมายเนี่ยมันจะไม่ divorce นะมันจะไม่หย่ากันอย่างนี้นะแต่ตอนนี้ออกมาประกาศ independence นะนะครับบอกว่าไม่ไม่ยุ่งกับกลตแล้วนะจ๊ะ